ชีวิตพวกติ่ง วันวันก็ไม่เห็นจะมีอะไรดี ก็แค่ดู หวีด ซื้อ ดู หวีด ซื้อ ซ้ำๆอยู่แบบนั้น ไร้สาระ
นี่เป็นเสียงคนรอบข้างที่เราได้ยินมาตลอดตั้งแต่เริ่มเข้าวงการติ่งเกาหลี แกดูผู้ชายแล้วใช่ไหม วันๆไม่ทำอะไรเลย แม่พูดไม่เคยฟัง อ่านหนังสืออ่านบ้างหรือยัง ทำอะไรบ้างเนี่ยวันๆเนี่ย หนูทำเยอะเลยแหละแม่ อืม ทำเยอะเลยแหละ จริงๆแล้วชีวิตของติ่งเนี่ยมาพร้อมกับภารกิจอันเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจแล้วเนี่ย เรามาดูกันแต่ละสายดีกว่า สายแรกเลยนะคะ คือสาย support ค่ะ หลายๆคนอาจคิดว่าสายนี้ไม่สำคัญ แต่จริงๆแล้วสายนี้สำคัญมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปั่นวิว การซื้ออัลบั้ม หรือจะเป็นการส่ง food truck food support ไปให้แก่ศิลปินและทีมงาน แบบได้ทั้งแบบได้ทั้งกำลังใจ ได้ทั้งกำลังแรงเลยทีเดียว ถามว่าข้อดีของสายนี้ก็คืออะไร ก็คือนอกจากตัวเราเองที่ support เขาแล้วเนี่ย ได้อิ่มอกอิ่มใจกันไปแล้วนะคะ ยังเป็นกำลังใจให้แก่คนที่เขากำลังทำงานหรือเหนื่อยหรือท้ออยู่ในตอนนั้นนะคะ
Later.
สายต่อไปก็คือสาย Create และ Creative นั่นเองค่ะ คือสายนี้นะคะบอกได้เลยว่าเป็นตัวแม่ขั้นเทพตัวเซียนแห่งการคิดคอนเทนต์ คือทุกอย่างที่เป็นคอนเทนต์นะคะ รวมอยู่ในสายนี้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Artwork Fanfic fan art นิยาย อะไรต่างๆนะคะ คืออยู่ที่นี่หมดเลย ถามว่าข้อดีของสายนี้เนี่ยมันคืออะไร ก็คือเราคิดว่ามันสามารถต่อยอดได้หลายอย่าง เช่นเราเองก็อยู่สายนี้เหมือนกัน เรามี skill ติดตัว มี skill การใช้โปรแกรมเป็น มี skill การวาดภาพเป็นอะไรอย่างนี้ ก็สามารถนำไปต่อยอดทางอาชีพหรือการเรียนได้ เราคิดว่ามันก็เป็นประโยชน์เยอะเหมือนกัน
Later.
สายต่อไปที่จะพูดถึงนะคะ ก็คือสายเปย์นั่นเองค่ะ อ่ะ ทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันนะคะ การเปย์เนี่ยมันทำได้หลายอย่างมากๆ ไม่ใช่แค่การซื้ออัลบั้มหรือซื้อของตามศิลปินนะคะ แต่มันยังมีการเปย์แบบสายบุญอีกค่ะ อ่ะ งงกันละสิ การเปย์แบบสายบุญคืออะไร เราว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้กันนะคะ หรือแบบอาจจะยังไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้ ส่วนมากเนี่ยการเปย์แบบสายบุญจะเจอในวันเกิดของศิลปิน ไม่ก็วันสำคัญของวงนั้นๆนะคะ ซึ่งทีมสายเปย์แหละค่ะจะเป็นคนจัดตั้งโครงการช่วยเหลือมูลนิธิหรือองค์กรต่างๆที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ยังมีการสมทบทุนไปยังเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นอีก สายบุญมากสายนี้คือแบบอิ่มบุญอิ่มใจเวอร์
Later.
เราก็เดินทางมาถึงสายสุดท้ายกันแล้วนะคะ คือสายความรักนั่นเอง สายนี้เนี่ยนับว่าเป็นสายที่สำคัญและขาดไม่ได้เลยนะคะ ถึงแม้ว่าคนที่อยู่สายนี้เนี่ยจะไม่ได้ลงทุนลงแรงกับอะไรมากนัก เพียงแค่ส่งความรักให้กับศิลปินหรือนั่งดูผลงานอย่างมีความสุขเนี่ย แค่นั้นก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ สายที่เราได้พูดถึงไปทั้งหมดในวันนี้นะคะ ล้วนเป็นการแสดงความรักของคนกลุ่มหนึ่งที่มีต่อคนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ สิ่งที่เราอยากฝากกับทุกคนนะคะ ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือความชอบ เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกที่แตกต่างกัน แต่ก็ต้องอยู่ในขอบเขตและมีความเหมาะสมค่ะ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ก็คือเราไม่ควรที่จะไปตัดสินใคร เพียงเพราะเขาชอบอะไรหรือเขาชอบใครค่ะ เราหวังว่าทุกคนนะคะ ฟังคลิปวิดีโอนี้แล้วจะได้ปรับเปลี่ยนมุมมองอะไรใหม่ๆ หรือมีความคิดใหม่ๆนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ